สองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมอง เห็นแต่โคลนตม ส่วนอีกคนสายตาแหลมคม มองเห็นแต่ดวงดาวแพรวๆ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั้นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดนะครับส่วนหนึ่งก็ที่ผมได้ รวบรวมนะครับนะ ก็คือมีด้วยกันก็คือ หลากหลายยุคนะครับหลากหลายยุคเลยทีเดียวนะก็ โดยเฉพาะเป็นมีดนะที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมซะเป็นส่วนใหญ่นะ นะครับนะ ที่วางไว้นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของมีดเทพสัตรานะครับที่ผมได้ รวบรวมเอาไว้นะครับที่ได้สะสมเอาไว้นะ ที่สำคัญนะครับมีดแต่เล่มนั้นก็คือนอกจากที่จะ เป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีแล้ว ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของต้องบอกว่า ทุกเล่มนะครับนอกจากมีประวัติความเป็นมาค่อนข้างดีแล้วก็ที่ยิ่งกว่าก็คือในเรื่องของประสบการณ์นะ เป็นมีดที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างพอสมควรนะ ที่วางไว้หน้ากล้องให้ท่านได้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับนะ แล้วก็วางไว้ด้านล่างนะครับวางไว้ด้านล่างนี้นะครับที่เป็นผ้านะครับนะอันนี้จะเป็นผ้ารอยเท้า นะ ของหลวงพ่อเดิมนะครับที่ผมได้ เขาเรียกว่า สะสมนะครับนะได้มานะ ที่สำคัญก็จะเป็นผ้าในยุคสงครามโลกครั้งที่2นะครับนะหลวงพ่อสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 24 2484 นะพ.ศ. 2484 นะครับนะในยุคนั้นสมัยนั้นก็ เป็นยุคสงครามโลกครั้งที่2เลยทีเดียวนะครับนะ มีดหมอที่คนได้ใช้มากที่สุดนะครับก็คือในยุคสงครามโลกครั้งที่2นะของมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะแล้วก็จะเป็นที่รู้จักกันค่อนข้างที่จะมาก ต้องบอกว่าชื่อเสียงของ หลวงพ่อเดิมนั้นต้องบอกว่าขจรกระจายไปทั่วนะครับทุกที่ทุกหนทุกแห่งทั้งในและต่างประเทศเลยทีเดียวนะ โดยเฉพาะในทางด้านเครื่องรางหรือว่ามีดหมอนะครับนะ จริงๆแล้วถ้าเอ่ยถึงมีดหมอเนี่ยคนก็จะมักถึงก็คือเอ่ยนะครับนึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมก่อนใครนะ ก็คือเรียนได้อย่างนั้นเลยนะครับว่ายกเว้นจะหาไม่เจอหาไม่ได้นะครับนะถึงจะไปมองหลวงพ่ออื่นๆนะ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับนอกจากจะมีในเรื่องของพุทธคุณและก็อานุภาพค่อนข้างที่จะ เป็นที่รู้จักกันดีนะ นะครับ ที่ยิ่งกว่านั้นก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะในเรื่องของมีดหมอหลวงพ่อเดิม ไม่ใช่ว่าใครก็จะมีไว้ในครอบครองได้นะครับถ้าเกิดว่าคนคนนั้นไม่มีบุญและก็ไม่มี บารมีนะครับนะ มากพอก็คงจะไม่มีสิทธิ์นะครับนะที่จะได้ มีดหมอหลวงพ่อเดิมไปไว้ในครอบครองนะ นะครับก็เรียนท่านอย่างนี้แหละนะ เอาล่ะครับวันนี้จะใช้เวลาสั้นๆนะครับนะจะนำเอามีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้มา ให้ท่านได้รับชมเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะครับเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะ เฉพาะใบมีดเล่มนี้อยู่ที่7นิ้วนะครับอยู่ที่7นิ้วก็รวมด้ามฝักก็อยู่ที่11นิ้วเป๊ะเลยนะ เป็นมีดขนาดพกพาเป็นมีดที่ต้องเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมเอางี้ดีกว่านะครับนะ คนหากันมากเลยทีเดียวนะใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะ อย่างที่ได้เรียนไปเบื้องต้นนะครับ เอาล่ะครับอย่าลืมนะครับก็ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่การเยี่ยมชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง นะก่อนอื่นก็ต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับนะครับก็คือแฟนคลับใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอสวัสดีนะครับนะกราบขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องทาง YouTube ของผม นะอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมก็เข้ามาช่วยกันนะครับนะก็ เชิดชูบูชาบารมีหลวงพ่อเดิมของเรานะ ส่วนใหญ่ผมจะนำเอามีดหลวงพ่อเดิมก็คือมาทำการเผยแพร่นะครับนะไม่ได้มาสอนกันหรอกนะครับนะไม่ได้มาอย่าถือว่ามาสอนกันนะมีอะไรที่จะมาแนะนำกันได้ก็แนะนำกันไปนะ นะครับเพียงแต่ว่าดูแล้วนะครับนะดูแล้วนะ ติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับสามารถหลังไมค์มาได้เลยนะ ให้กดมาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 ครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับนะเปิดสายทุกเวลาทุกวันนะ นะครับก็ไม่อยากที่จะต้องไปอวดโอ้โฆษณานะครับนะก็อยากจะถ้าเกิดว่าท่านชมแล้วดูแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ให้โทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะ โอเคนะครับก็ในวันนี้นะครับจะนำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีด ด้ามงานะครับเป็นมีดด้ามงาของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับที่สำคัญนั้นก็จะเป็นมีด ยุคต้นๆนะครับนะเป็นมีดยุคต้นๆไม่ใช่มีดยุคต้นนะครับเป็นมีดยุคกลางนะ เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นมีดสองกษัตริย์นะแล้วก็ที่สำคัญเป็นแหม79นะแหม79นะครับนี่ก็ ส่วน แหมรัดนะครับแหมรัดก็จะเป็น แหมรัดฝักก็จะเป็นเงินนะครับนะเป็นเงินแล้วก็จะ แกะนะครับนะจะตอกเขาเรียกว่าจานนะใช้จานนะครับจานคำว่านะโมพุทธายะรอบด้านเลยนะครับนะ แต่มองตรงนี้จะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับนะแต่ถ้ามอง ของจริงนะครับนะมองด้วยตาเปล่านี่ก็จะเห็นชัดมากเลยทีเดียวนะ นี่นะครับนะเป็นฝักที่นะครับไม้เนื้อแข็งนะ ดูแล้ว น่าจะเป็นไม้ชิงชันนะครับนะเป็นไม้ชิงชันนะนี่นะครับนะ ก็งดงามนะครับงดงามมากเลยทีเดียวนะเป็นมีดที่ หาชมกันได้ยากนะ นี่นะครับนะ บนปลายด้ามนะครับบนปลายด้ามก็จะตอกเช่นกันนะมีรอยจาน นะครับนะเป็นรอยจานคำว่านโมพุทธายะนี่ก็เป็น ยันพระเจ้า15พระองค์นะ ก็ เรียกว่ามี ใช้ได้ทางด้านนะครับตั้งแต่เมตตามหานิยมไปยันมหาอุดเลยนะ อันนี้นะครับนี่ก็ มีรอยจานเต็มไปหมดเลยนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะ แต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าจะเห็นชัดนะครับแต่พอโดนแสงแล้วก็จะเลือนลางไปนิดหนึ่งนะอันนี้ก็เรียนทุกท่านให้ทราบว่า มีการตอกนะครับนะ รอยจานคำว่านโมพุทธายะก็คือทั้งหน้าและหลังแล้วก็ ทั้งปลายด้ามแล้วก็โคนด้ามด้วยนะ อันนี้ก็เรียนไว้นะครับนะเอาละก็พอดูในส่วนของภายนอกเสร็จปั๊บเราก็มาดูในส่วนของภายในบ้างนะ เดี๋ยวขออนุญาตก็จะซูมนะครับนะผมจะใช้เวลาสั้นๆนะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอนะ เมื่อชมแล้วนะครับเมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับให้ติดต่อมาที่เบอร์ 0863291496 สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดนะครับนะ มีดทุกเล่มนะครับมีดทุกเล่มที่เป็น ของผมนะครับที่เป็นของผมด้วยเขาเรียกว่าด้วยความยินดีนะที่จะให้คำตอบในทุกๆด้านเลยนะ ยกเว้นมีดของท่านอื่นนะครับแม้กระทั่งของท่านตัวท่านเองนะครับก็ไม่ต้องถามเข้ามาว่าเก๊ไหมแท้ไหมทันหลวงพ่อเดิมไหมอะไรอย่างนี้นะครับไม่ต้องถาม นะ พอไม่ถามจะทราบได้ยังไงอาจารย์ Nakarin นะครับนี่แหละครับก็สาเหตุที่มานั่งทำคลิปทำวิดีโอก็ต้องการที่จะให้เข้าเยี่ยมชมนะ ผมเองมีดแต่ละเล่มนี่นะครับที่ขึ้นมาหน้าจอเนี่ยก็จะบอกไว้ว่าเป็นมีดยุคไหน อย่างไรนะครับนะโดยเฉพาะมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็จะหลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างไว้ด้วยกัน3ยุคใหญ่ๆนะแบ่งเอาไว้3ยุคใหญ่ๆก็คือจะมีมีดยุคต้นและมีดยุคกลางและก็มีดยุคปลายนะ มีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมท่านก็ได้เริ่มสร้างจริงๆเลยตั้งแต่พ.ศ. 2450นะครับนะปี2450ไปถึง2470เลยนะอันนี้ถือว่าเป็นมีดยุคต้นทั้งหมดนะครับนะ ส่วนมีดยุคกลางก็จะต่อจาก2470ไปถึง2480เลยนะ นะครับนะมีดของหลวงพ่อเดิมนะอันนี้เป็นมีดยุคกลางนะครับส่วนยุคปลายก็ต่อจาก2470ไปถึง2494ไปยันนู่นแหละนะครับนะหลวงพ่อท่านมรณภาพนะเมื่อปี2494นะนี่นะครับท่านจะเห็นรอยจานคำว่านโมพุทธายะชัดเจนมากนะครับนะนี่ชัดเจนมากเลยอันนี้ในส่วนของปลายฝักนะครับนะแหมรัดปลายฝักนะ นี่พยายามจะซูมให้ท่านได้เห็นนะครับนะ จริงๆมันมีทั้งหน้าและทั้งหลังนะครับนะบล็อกทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับจานคำว่านโมพุทธายะไว้ทั้งหมดนะ การใช้นะครับก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับนโมพุทธายะตัวเดียวเนี่ยก็เกินนะครับเกินที่จะพรรณนาแล้วนะ ที่สำคัญเป็นยัน เป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อเดิมนะครับนะหลวงพ่อเดิมท่านจะ จารนะครับนะด้วยมือของท่านเองนะ ก็คือถ้าไป กราบนมัสการนะครับที่วัดหนองโพนะ ก็จะไป คนไหนเข้าไปในโบสถ์เก่าของท่านนะครับก็จะเห็นรอยจานตรงหน้าประตูโบสถ์นะใหญ่มากๆเลยนะครับอันนั้นท่านจะจาน จะ ตอกด้วยมือของท่านเองนะครับนะ ก็มีอยู่ในหนังสืออยู่นะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเอาล่ะครับพอชมในส่วนของภายนอกเสร็จปั๊บเราก็มาดูในส่วนของภายในนะ นะครับนะที่ท่านเห็นอยู่นี้จะเป็นลายเสมาใบโพครึ่งใบนะครับนะเป็นศิลปะของช่างสอน นะพูดถึงช่างสอนก็จะเรียกว่า ฝีไม้ลายมือของท่านนี่ต้องว่ามีความวิจิตรมีความงดงามมากนะครับมีความปราณีตมากนะ ถ้าคนดูเป็นๆนะครับก็จะชอบในเรื่องของศิลปะของท่านเป็นอย่างมากไม่จะเป็นเสมาใบโพครึ่งใบ นะหรือว่าจะเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะ นะครับนะหลวงพ่อเดิมเนี่ย ช่าง ลายมือช่างสอนเนี่ยนะครับก็จะ โดดเด่นนะ มาทางด้านเสมาใบโพครึ่งใบแล้วก็เต็มใบนะครับแล้วก็เป็นนาคสมพงษ์นะหรือว่านาคเกี้ยวนั่นแหละ นะครับนะเป็นลายนาคสมพงษ์เนี่ยก็ถือว่าผม ไม่รู้ต้องบอกว่าชอบเป็นส่วนตัวเลยนะครับนะเป็นพิเศษว่ากันง่ายนะ แต่ถ้าเป็นน่องสิงห์นี่ก็ ความวิจิตรนะครับงดงามก็อยู่ที่ ช่างฉิมนะอยู่ที่ช่างฉิมนะครับก็ นะ ก็จะมีความโดดเด่นกันคนละอย่างนะแต่ถ้าเป็นพวกเสมาใบโพครึ่งใบจะเป็นเสมาใบโพเต็มใบ หรือไม่จะเป็นนาคเกี้ยวนะครับยันตรีอะไรต่างๆพวกนี้นะ แล้วก็จะเขาเรียกว่านะครับนะ เป็นศิลปะของช่างสอนนะเรียกว่างดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ เอาละพอ ชักใบออกมานะครับก็จะดูให้ดูในส่วนของภายในบ้างนะ นะครับเมื่อกี้ก็ให้ชมในส่วนของภายนอกของฝักนะครับนะที่นี่มาดูในส่วนของภายในของฝักนะ ผมก็ให้ชมนะครับนะให้ดูทุกแง่ทุกซอกทุกมุมนะครับนะเราไหนๆชมกันแล้วเรียนรู้กันแล้วก็ อยากจะให้ดูให้มัน ครบทุกจุดว่ากันง่ายนะครับนะ ก็คือให้ท่านได้ศึกษาให้ท่านได้ดูนะครับของจริงนะ นี่แหละคือลักษณะมีดหลวงพ่อเดิมนะครับจะเป็นอย่างนี้นะ ข้างนอกว่าเก่าแต่มองข้างในก็คือเก่ากว่านะครับนะมีรอยผุมีรอย คราบไคลเต็มไปหมดเลยนะ นี่นะครับนะลายไม้นะครับนะไม้เนื้อแข็งนะครับนะเรียกว่า อยู่กันกี่ร้อยกี่พันปีก็ยังไม่เป็นไรนะครับฝักนะ นี่ก็เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพเป็นมีดยุคกลางนะครับเป็นมีดยุคกลางนะ ก็คือมีด ที่หมายท่านชมวันนี้นะ นะครับที่สำคัญก็เป็นเสมาใบโพครึ่งใบนะครับอย่างที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะ นี่นะครับนะงดงามครับนะเรียกว่าลายนี้เนี่ยก็ หาไม่ค่อยเจอกันสักเท่าไหร่นะที่สำคัญก็จะเต็มไปด้วยคราบไคล เต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติเต็มไปด้วยความเป็นจริงนะ นะครับ ท่านลองดูนะ ทุกท่านลองดูนะครับนะผมพยายามจะซูมแล้วก็โฟกัสให้ท่านดูรายละเอียดในส่วนของใบนะ ใบก็ใบแห้งๆนะครับนะก็จะเต็มไปด้วย สนิมนะครับนะสนิมขุมนะแต่นี้ซูมเต็มที่แล้วนะครับซูมเต็มที่แล้วต้องการให้ท่านได้ชม รายละเอียดในส่วนของใบนะ สนิมที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นสนิมที่ซึมจากภายในออกมาสู่ภายนอกนะ อย่างตรงปลายของมีดก็จะเต็มไปด้วยคราบไคลนะครับนะ แต่ที่สำคัญนั้นเขาบอกว่าธรรมชาตินะครับธรรมชาติมันเกิดขึ้นเต็มเลยนะ เขาบอกธรรมชาติจะไม่เคยโกหกใครนะครับนะคนต่างหากก็มักจะไปโกหกกันเองนะ เพราะนั้นธรรมชาตินี่ก็เป็นครูนะครับนะเป็นครูที่ อาจจะบอกและก็จะชี้แนะท่านเนี่ยได้ดีที่สุดนะครับก็คงไม่ใช่คนพูดนะ ถ้าคนพูดนี่จะพูดยังไงก็ได้นะครับนะจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดแต่เมื่อพูดดีแล้วแต่ถ้าท่านดูของแล้วมันไม่ใช่นะก็จะไปมีประโยชน์อะไร นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะบอกท่านได้ดีที่สุดนะครับก็สิ่งที่ท่านกำลังชมอยู่ในขณะนี้แหละนะครับจะเป็นในส่วนของใบมีดก็ดีจะเป็นในส่วนของฝักมีดก็ดี หรือว่าจะเป็นในส่วนของด้ามของมีดก็ดีนะครับนะ นี่นะก็มาให้ท่านได้ชมนะครับ ท่านลองชมดูนะครับนะเต็มไปด้วยนะครับ เสน่ห์เต็มไปด้วยความงดงามนี่นะอันนี้บนปลายด้ามนะครับนะ มองตรงไหนอย่างไรก็นะครับนะซูมดูดีๆนะครับจะเห็นลายของงานะ เป็นคล้ายๆลายไม้สักเลยนะ นี่นะครับซูมดูดีๆนะจะเห็นนะครับแต่ถ้าดูด้วยตาเปล่านะครับดูของจริงแล้วเนี่ย มีดเล่มนี้จะงดงามมากเลยทีเดียวนะ จะงดงามมากเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการ ตอกลายนะครับนะจะเป็นเสมาใบโพครึ่งใบนะครับนะ นะธรรมชาติจะบอกท่านได้ดีที่สุดนะไม่ใช่คนพูดนะครับนะคนพูดนี่พูดได้หมดนั่นแหละนะ ที่สำคัญก็ไม่ต้องไปเชื่อผมหรอกนะครับนะให้ท่านเชื่อสายตาของท่านเองจะดีกว่านะ ท่านลองสัมผัสแล้วก็มาวิเคราะห์เจาะลึกดูนะครับนะเพียงแต่ว่า ดูแล้วนะครับติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ด้วยความยินดีนะ มีดทุกเล่มยินดีที่จะตอบนะครับในทุกๆคำถามของท่านนะขอให้ท่านถามมาอย่างเดียวนะโทรมาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับยกเว้นนะครับนะที่ผมจะไม่ตอบก็คือในเรื่องของท่านไปก๊อปมีดคนอื่นเข้ามาหรือแม้กระทั่งมีดของท่านเอง นะ บางท่านก็ไปก๊อปมีดหน้าเพจนะครับคนนู้นมาคนนี้มาแล้วก็ไปตะเวนถามคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้มัน ดูแล้วมันก็ไม่ใช่แล้วนะครับนะ สาเหตุที่ผมไม่ตอบหรือเซียนทุกท่านเขาจะไม่ตอบนะครับก็เนื่องจากว่าเขาไม่อยากไปละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น ที่สำคัญนะครับเวลาตอบไปมันเสียมารยาทนะครับนะมันเป็นการเสียมารยาทนะ อันนี้แหละครับจึงบอกว่า มันดูเหมือนจะดีแหละนะ แต่คนใหม่ๆนี่ก็บางคนก็โกรธนะครับเอ๊ะทำไมนะ ถามอยากจะรู้นี่ทำไมถึงไม่ตอบให้ผมประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับนะ หลายๆท่านก็ฟังดูแล้วเหมือนจะดีแต่ตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับที่สำคัญมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคน นะและคนที่จะถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นคนที่ถามเข้ามานั่นแหละนะครับหรือว่าตัวท่านเองนั่นแหละก็ไม่รู้ใครถามก็คนนั้นแหละนะ ก็เรียนไว้อย่างนี้เลยนะครับนะ นี่แหละครับก็มีด เล่มนี้นะครับให้ท่านได้ศึกษาให้ท่านได้ชมเฉพาะใบ7นิ้วรวมด้ามฝัก11นิ้วนะครับเป็นมีดด้ามงาฝักงาที่สำคัญนั้นเป็นมีด2กษัตริย์นะครับ นะที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นแหม79นะ เป็นแหม79นะครับนะ เรียกว่าหาชมกันได้ยากเลยทีเดียวนะ แต่แหมรุ่นนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์ของเงิน จะมากหน่อยนะครับนะข้อเสียของเงินเยอะๆนะครับเปอร์เซ็นต์เงินสูงนี่ก็จะสึกได้ง่าย ก็เหมือนทองนี่แหละนะครับนะถ้าเกิดว่าเปอร์เซ็นต์สูงเนี่ยก็ความอ่อนความนิ่มจะมากกว่า นะเพราะนั้นถ้าเกิดว่านะครับนะมีดยุคกลางเนี่ยข้อเสียคือแหมก็จะสึกได้ง่ายนะ ง่ายกว่า มีดยุคปลายนะมีดยุคปลายก็จะถูกยกระดับขึ้นมาพัฒนาขึ้นมาให้มีความแข็งแรง ให้มีความทนทานว่ากันง่ายนะครับนะ จะมีในส่วนของแปะตั้งนะครับนะผสมกับเงินเข้ามานะ คืออย่าไปมองในว่ามันเป็นนะครับนะเปอร์เซ็นต์เงินน้อยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มันผิดไม่ใช่นะครับนะการ พัฒนาให้ดีขึ้นนะ คนเราก่อนจะพัฒนาอะไรให้ดีขึ้นเนี่ยต้องเห็นข้อดีและข้อด้อยนะครับนะ มันจะมีข้อด้อยอยู่ถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์เงิน สูงๆนะ จะทำให้นิ่มจะทำให้อ่อนนะครับนะเวลาไปสัมผัสอะไรต่างๆโดยเฉพาะมีดหมอนี่เป็นสิ่งที่พกพาติดตัวไปไหนมาไหนค่อนข้างที่จะบ่อย นะ มันก็ทำให้เสียดสีนะครับนะ แล้วก็จะทำให้สึกหรอได้ง่าย นะอันนี้ก็เรียนท่านเอาไว้นะครับมีอะไรเราก็พอบอกกันได้ก็บอกกันไปนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ21กับ15วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละสำหรับท่านใหม่ๆนะครับหรือว่าท่านเก่าๆก็ดีนะครับแฟนคลับทุกท่านนะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะทางช่องทาง YouTube นะครับนะ ของ Nakarin มีดหมอนะครับนะ เมื่อชมแล้วก็อย่าลืมนะครับก็มาช่วยกันนะ มาช่วยกันก็คือทำการเผยแพร่นะครับมาช่วยกันเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อเดิมของเรานะครับนะ ให้เป็นที่รู้จักของผู้คนเขาเรียกว่านะครับนะให้ คาจรคาจายไปทั่วนะครับนะทุกที่ทุกคนทุกแห่งนะจริงๆชื่อของหลวงพ่อเดิมนั้นก็ยังเป็นที่ทราบกันนะครับก็ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วล่ะนะครับชื่อเสียงของท่านนั้น แต่วันนี้เราจะทำยังไงให้นะครับคนรุ่นใหม่นะ คนรุ่นใหม่นะ เขาได้รู้ว่านะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับนะหรือว่ามีดเทพศาสตรา หรือว่ามีดหมอนะครับนะมันมีความสำคัญแบบไหนอย่างไรนะครับนะ คนเราถ้าเกิดเขาไม่รู้นี่ก็ การ รักษานะครับ การดูแลรักษาก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรว่ากันง่ายครับแต่ถ้าเกิดได้รู้ นะครับก็จะทำให้เขานั้นมีความรักมีความหวงแหนนะ แต่ถ้าคนไหนได้ศึกษาเรียนรู้นะครับจะได้ทราบในเรื่องของพุทธคุณและอานุภาพนะครับเกี่ยวกับมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้น ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะครับนะเป็นที่กล่าวขานกันมาเขาเรียกว่า จากรุ่นสู่รุ่นเลยทีเดียวนะครับนะ นะครับเป็นนั้นว่านะครับนะก็ดูแล้วนะครับนะอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนก็ด้วยความยินดีนะครับก็ให้โทรเข้ามาที่ เบอร์ 0863291496 นะครับนะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็ให้โทรเข้ามานะ ในทุกๆคำถามนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ค่าไฟรถนี่เท่าไหร่ขึ้นอีกแล้ว มันขึ้น4 บาทนะคุณบอก นายกก็ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะมันขึ้นแล้วเท่าไหร่ ขึ้นนิดเดียวนะขึ้น4 บาท